ดูด่วนด่วนบุรีรัมย์สอนคาร์ดบีจีลุงเนจัดให้สามเม็ดขณะที่เมืองทองโคตรสู้ฝ่าฝนชนะราชบุรีจีโน่ชูกิเลนหัวใจอย่างกับอินเตอร์ล้มบาซ่ารอบชิง เอฟ เอ คัพเดือดแน่คลิปนี้นะครับมาคุยหลังเกมฟุตบอล เอฟ เอ คัพกันแต่ช่วงแรกนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ครับเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพในที่สุดเราก็ได้คู่ชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมืองทองจะเจอกับบุรีรัมย์ แต่ก่อนไปพูดถึงคู่ชิงเนี่ยไปเก็บตกควันหลงรอบรองกันก่อน คู่แรกนะครับเมืองทองเจอกับราชบุรีเล่นที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมคู่นี้เจอกันและเล่นกันโคตรมันเป็นสองทีมที่เกมลุกโหดทั้งคู่ครับคุณผู้ชมเมืองทองเนี่ยนำมาโดยแก๊งเกมลุกดีกรีทีมชาติกรวิทย์คคณะประเมศแล้วก็มีเมลวินกับโรบัก ขณะที่ราชบุรีเนี่ยโอ้โหยิง ห้า หก ลูก เจ็ด ลูกมาตลอดเดแปตาหน้าเอ็นจีว่าธนวัฒน์จักรพันธ์แก้วพรมคิมจีมินเกมลุกก็โหดคุณผู้ชมโอ้มาเจอกันได้ถูกที่ถูกเวลาเกมนี้เสียดายอย่างเดียวฝนกระหน่ำตกลงมาอย่างหนักทำให้สนามเล่นไม่ได้เลยในช่วงครึ่งหลัง แต่ถ้าเกิดดูตอนที่สนามดีๆฝนตกยังไม่แรงเนี่ยโคตรมันครับคุณผู้ชม ราชบุรีนำก่อนถึงสองครั้ง จากตาหน้ายิงโคตรดีเลยแล้วก็คิมจีมินแต่เมืองทองก็ตามตีเสมอได้ถึงสองครั้งเหมือนกัน ทั้งเมลวินกระชากหลบไปยิงด้วยซ้ายปรเมศ หลุดไปแตะหลบกำพลคือต่างฝ่ายเป็นฟุตบอลเกมลุกที่ดูสนุกมีวิธีการเข้าทำที่ชัดเจนอ่ะจังหวะเข้าทำหนึ่งสอง หนึ่งสองไปหนึ่งสองไปโคตรคุณภาพคุณผู้ชมแต่เสียดายว่าฝนมันตกหนักตกหนักจริงๆแบบตกโคตรจะหนักเมื่อวานนี้ทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ คือสนามชลบุรีว่าระบายดีๆแล้วยังระบายไม่ทันเพราะมันตกทั้งเกมจริงๆนะครับจนในครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหสภาพสนามคือยับเยินนะครับอย่างกับโปโลน้ำครับเล่นกันลำบาก ซึ่ง ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝั่งเมืองทองเนี่ยอาศัยความผิดพลาดของราชบุรีที่เช็คล้ำหน้าไม่ดีต้องชมปรเมศอาจวิไลนะครับโอ้โหเล่นดีมากฟ้อง หลุดกับดักล้ำหน้าไปล็อกหลบใส่กำพล และก็ยิงเข้าไปในช่วงนาทีเกือบสุดท้ายเลยทำให้เมืองทองชนะราชบุรี สามสอง เข้าชิง เอฟ เอ คัพได้สำเร็จโอ้โหแฟนเมืองทองนักเตะเมืองทองสะใจฉลองกันแบบเต็มที่นะครับได้เข้าชิงฟุตบอล เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ลุ้นเป็นแชมป์ครั้งแรกด้วย เมืองทองต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจคือนักสู้นะครับคุณผู้ชมโดนก่อนแต่กลับมาได้ที่สำคัญคือใจนักเตะตอนนี้โคตรมาและทีมกำลังลงตัวนะครับคุณผู้ชม หลังจบเกมจีโน่เลตติเอลี่เฮดโค้ชเมืองทองบอกเลยว่าโอ้โหเกมนี้เขาขอขอบคุณหัวจิตหัวใจนักบอลเมืองทองทุกคนที่ถึงแม้จะโดนแต่ก็กลับมาแล้วก็ชนะได้เลย ถึงแม้หลายๆอย่างจะไม่เป็นใจทั้งสภาพสนามฝนตกลงมา แต่หัวใจนักเตะเมืองทองสู้ไม่แพ้ใครเขาบอกว่าอย่างกับเกมที่อินเตอร์มิลานล้มบาร์ซ่าเข้าชิงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอออินเตอร์ก็โดนใช่ไหมล่ะแล้วก็กลับมา โหเมืองทองต้องบอกว่าลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพมันแน่ครับบรรยากาศหลังเกมนี่โอ้โหแฟนบอลเมืองทองมีความสุขแล้วก็มีความกระหายนัดชิงเจอกับบุรีรัมย์บอกเลยนัดนี้เดือดแน่โอ้โหเมืองทอง มาได้ถูกที่ถูกเวลานะครับ ถึงแม้ว่าตลอดทั้งฤดูกาลจะกระท่อนกระแท่นเจอปัญหานู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายนะครับยังได้ลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพเพราะฉะนั้นแฟนเมืองทองไปกันเยอะๆนะครับยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมไปเชียร์กันให้เต็มสนามเชื่อว่ามีโอกาสที่เมืองทองจะคว้าแชมป์ได้เหมือนกันนะครับ คือตอนนี้เกมรุกกำลังมาเนี่ยกรวิทย์ปรเมศคคณะเมวินโลบัก สี่ห้า คนนี้กำลังเล่นกันลงตัว ก็ไม่ต้องกลัวใครเหมือนกันนะครับเมืองทองตอนนี้เชียร์กันมันครับส่วนราชบุรีพวกเขาก็ยังคงมีวิธีการเล่นที่ดีเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเมืองทองที่ดีกว่า ราชบุรีก็ต้องกลับไปแก้ไขเกมรุกยังคงดุดันแต่เกมรับพอไม่มีโจนาธานเนี่ยก็เกิดความหละหลวมเหมือนกันก็ยังเหลืออีกถ้วยลุ้นคือลีกคัพนะครับรอบรองไปเจอกับลำพูนวอริเออร์ราชบุรีถ้าอยากจะเข้าชิงอาจจะต้องเล่นให้เก๋ากว่านี้นะครับ คู่เมืองทองก็ยินดีกับเมืองทองนะครับที่เข้าชิง เอฟ เอ คัพได้สำเร็จสมควรเข้าชิงนะครับสปิริตทีมวิ่งนักเตะสู้เออแล้วก็หลายๆคนก็สมควรจะติดทีมชาตินะทรงวุฒิปรเมศคคณะแล้วก็กรวิทย์ ก็จะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในฟีฟ่าเดย์รอบนี้ที่เจอกับอินเดียแล้วก็เติร์กเมนิสถานนะครับ จากนั้นคลิปนี้ไปปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคู่คุณผู้ชมโอ้โห นี่เจอกันมา หกถึงเจ็ด หนแล้วปีนี้บุรีรัมย์กับ บี จี นะครับเล่นที่ ราชบุรี นั้นเนี้ยเตะหลังคู่เมืองทองกับราชบุรีบุรีรัมย์ก็เขาก็มีการ rotation นะ ไม่ได้จัดเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีโปรแกรมไปเล่นฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนรอบชิงโดยจะไปเยือนกงอันฮานอยก่อนในช่วงกลางสัปดาห์นี้ทำให้ได้เห็นโบอาเกียออกสตาร์ทก่อนแต่ก็มีตัวหลักๆลงนะครับมีธีราทรมีโกรันคาวสิทธิ์ อ่ามีทาบีนาสมีดิออนคูประตูก็นิวเอเทริตส่วน บี จี เกมนี้กลับมาจัดเต็มและหลังจากเกมชิงแชมป์สโมสรอาเซียนรอบรองเนี่ยพวกเขาเลือกจะ rotation วันนี้ก็ได้เห็นอารานิวได้เห็นบาลีนี่ได้เห็นสารัตโนสุดะกฤษดากาแมน วาลิศสัญชัยใช่ไหม แต่เกมนี้พี่เจชนาทิพย์นะครับหลายคนสงสัยทำไมไม่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพี่เจเพิ่งหายเจ็บสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็เลยยังไม่ใช้งานพี่เจในการเป็นตัวจริง แต่เกมนี้ผมบอกเลยนะว่า บุรีรัมย์สอนคาร์ดให้กับ บี จี จริงๆสองทีมนี้งบประมาณการทำทีมเชื่อว่าไม่ห่างกันครับ แต่วันนี้บุรีรัมย์โชว์เห็นถึงทีมเวิร์ก โชว์เห็นถึงความฟิต คาร์ดผู้เล่นต่างชาติคุณภาพนักเตะไทย จัด บี จี ไปแบบจุกๆตามที่ลุงเนบอกแต่เขาจัดให้สามเม็ดคุณผู้ชม สามเม็ด ทาบีนาสโกรันเคาสิทธิ์สุภชัยใจเด็ด คือเป็นเกมที่บุรีรัมย์แบบชนะเลยอ่ะชนะเลยอ่ะรูปแบบวิธีการร่างกายดีกว่า บี จี หมด บุรีรัมย์ก็สมควรเข้าชิงนะครับเห็นได้ชัดว่าบุรีรัมย์ตอนนี้ห่างกับ บี จี เยอะมากอู บี จี ปทุมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลปวดใจนะ ก็พยายามสู้แหละแต่คือสู้ไม่ได้เลยอ่ะทั้งระบบแท็กติก สุภชัยคมศิลป์ก็แพ้ออสมาลอสหมดเลย ร่างกาย ความเข้มข้นนักเตะ บี จี เล่นไปหกสิบนาทีอิวฮานี่ตะคิวจะขึ้นแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วก็เกมลุกไม่ได้มีทีเด็ดที่จะโจมตีเหมือนต่างคนต่างเล่นจังหวะการเล่นแบบ การเข้าทำคือมันต่างกับบุรีรัมย์มากๆนะครับ ส่งพี่เจชนาทิพย์ลงมาพยายามลากเลื้อยแต่ด้วยฟุตบอลที่ บี จี ไม่ได้มีทีมเวิร์กแท็กติกพี่เจลากหลบไป สองสาม คนมองซ้ายมองขวาไม่มีเพื่อนมา support เลยอ่ะก็ต้องทำเองอ่ะต่างกับบุรีรัมย์มองไปไหนก็เพื่อนก็พร้อม support กัน เกมนี้มันโชว์เห็นว่าโอ้โห บี จี กับงบประมาณที่ทุ่มทุนไป อาจจะต้องถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับในฤดูกาลนี้เชื่อว่าแฟนบอล บี จี คงปวดใจนะวันนี้เปิดเห็นเปิดตัวเสื้อใหม่ใช่ไหม ไม่รู้ว่าปีหน้าใช้ชุดนี้หรือเปล่านะแต่ดูจากวิธีการคือแพ้บุรีรัมย์จริงๆอ่ะ แล้วกลายเป็นว่าสรุปแล้วก็ตกรอบทั้งสองถ้วยนะครับทั้งชิงแชมป์สโมสรอาเซียน แล้วก็ฟุตบอล เอฟ เอ คัพ บี จี ก็เหลือให้ลุ้นถ้วยเดียวคือสิงคโปร์ครับก็ยังไม่แน่เหมือนกันต้องไปจัดเต็มรายการนั้นแต่ตอนนี้แฟนบอล บี จี คือปวดใจทั้งเรื่องของ passion นักเตะเรื่องของระบบวิธีการ ผมว่าคุณประวินคงเห็นละคุณคุณประวินคงน่าจะ จัดการหลายๆอย่างโดยเฉพาะนักเตะที่ ดูแล้วไม่ค่อยมีใจที่อยากจะเป็นนักสู้อยากจะประสบความสำเร็จอ่ะต้องเอานักเตะอย่างเงี้ยออกไปให้หมดจริงๆสำหรับ บี จี นะ หนักครับคุณผู้ชมวันนี้บุรีรัมย์สอนเลยเอาคาร์ดเลยครับ บี จี ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขอีกเยอะมากๆอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงทีมใหม่ ใครที่ไม่ไหวต้องโละแล้วก็ต่างชาติเห็นบุรีรัมย์ไหมล่ะต่างชาติเนี่ยขนาดเกรดรองที่สุดของเขาอะยังช่วยได้อะอย่างทาบินัสกับโบอาเกีย ยังดูดีกว่าพวกรานิวพวกโกมิดอะ ใช่ปะล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหบุรีรัมย์ทำให้แฟน บี จี ตาสว่างเลยว่าถ้าจะมาลุ้นแชมป์น่ะ คุณต้องพัฒนาอีกเยอะ นะ โอ้เสียดายคือ บี จี ทุกอย่างดีหมดงบประมาณการทำทีมความตั้งใจของเจ้าของสโมสร อ่าการตลาดนู่นนี่นั่นสนามแต่ผลงานรูปแบบวิธีการน่ะไม่ได้ผมว่าโค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์ไม่เหมาะที่จะมาเป็นโค้ชเฮดโค้ชใหญ่ บี จี ตอนนี้นะครับ เพราะบทสัมภาษณ์หรือต่างๆ energy เขาน้อยไปหน่อยอย่างหลังเกมเขาก็บอกว่า บี จี แพ้หมดทั้งแท็กติกและก็ร่างกาย ซึ่งแท็กติกและร่างกายเนี่ย สิ่งที่ ต้องทำก็คือมาจากโค้ชอะ บี จี ต้องหาโค้ชใหม่ครับ ผมว่าโค้ชบอยพา บี จี ได้อยู่ประมาณนี้แต่ทีมระดับ บี จี อย่างน้อยมันต้องไปลุ้นหัวตารางใช่ไหมล่ะ ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะแฟน บี จี เป็นไงก็เข้ามาระบายกันนะครับส่วนบุรีรัมย์ก็ต้องยอมรับว่าความแข็งแกร่งความเป็นผู้ชนะของพวกเขายังมีเต็มเปี่ยมก็เข้าไปชิงชนะเลิศกับเมืองทอง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมบอกเลยคู่นี้เดือดผมว่าเป็นคู่ชิงที่สมน้ำสมเนื้อนะคือเมืองทองไม่ได้เล่นแบบ บี จี แน่นอนอ่ะเพราะเมืองทองเนี่ยอย่างน้อยใจนักเตะคือสู้ แท็กติกของจีโน่ยังมีความหลากหลายผมว่าสู้กับบุรีรัมย์ได้มันแต่ก็ต้องระวังเพราะบุรีรัมย์เนี่ยเวลาถึงนัดชิงทีไรเนี่ยพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆพวกเขาเก๋า แล้วเขาจะมีจังหวะที่จะเอาชนะได้ เพราะฉะนั้นเมืองทองอยากเป็นแชมป์เนี่ยต้องเล่นให้แบบ perfect ที่สุด ก็เดี๋ยวรอดูนะครับแต่บุรีรัมย์เนี่ยก่อนจะถึงนัดชิง เอฟ เอ คัพก็มีโปรแกรมที่ทำให้พวกเขาเหนื่อยแน่นอนก็คือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน จะต้องไปเยือนกงอันฮานอยจากนั้นจะมาเล่นรอบรองของฟุตบอลลีกคัพแล้วก็กลางสัปดาห์ก่อนเล่นฟุตบอล เอฟ เอ คัพนัดชิงเนี่ยก็จะได้ในบ้านเจอกงอันฮานอยในชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนัดที่สอง เนี่ยอาจจะเป็นข้อที่เมืองทองได้เปรียบคือจะได้พักเต็มๆสองอาทิตย์ได้มีความสดแต่บุรีรัมย์เนี่ยโปรแกรมถี่และผมคิดว่าการเจอกับกงอันฮานอยเนี่ยผมว่าบุรีรัมย์จะเก็บกงอันฮานอยได้บุรีรัมย์จะแก้แค้นได้แต่อาจจะเหนื่อยนะเพราะว่าทีมจากเวียดนามเขาไม่ได้เล่นเหมือน บี จี เหมือนทีมอื่นที่เจอกับบุรีรัมย์พวกนี้เขาเข้าถึงตัวไวและเขาฟิตเพราะฉะนั้นก็เป็นงานที่ บทพิสูจน์ของบุรีรัมย์นะแต่ผมคิดว่าคุณภาพของบุรีรัมย์สามารถเป็นแชมป์สโมสรอาเซียนได้ก็เดี๋ยวรอติดตามเรียกได้ว่าแฟนบุรีรัมย์ก็ติดตามทีมได้ยาวๆตอนนี้โอ้โหทั้งลุ้นแชมป์สโมสรอาเซียนลุ้นแชมป์เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกคัพผมเชื่อว่าพวกเขาก็เข้าชิงส่วนเมืองทอง เรียกได้ว่าจีโน่ ติวเข้มนักเตะให้เยอะนักเตะเตรียมร่างกายดีๆและนัดชิงไปเจอกับบุรีรัมย์ ผมว่าเมืองทองก็มีวิธีการที่จะจัดการบุรีรัมย์ได้เหมือนกันคู่ชิงคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับทั้งแฟนบุรีรัมย์แฟนเมืองทองไปชมไปเชียร์กันที่สนามเยอะๆมันแน่นะครับอ่ะเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยในเรื่องราวของ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพโอ้โหจีโน่เนี่ยดีใจนะ หัวจิตหัวใจนักเตะเนี่ยเหมือนอินเตอร์ล้มบาซ่านี่หลังเกมก็บอก เสื้อเหลืองยังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้อยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับ